ผมอยากให้ทุกคนมีความฝันและก็อยากจะทำในสิ่งที่เราสร้าง และก็ด้วยฝีมือของเรา ด้วยความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นจากจินตนาการของตัวเราเอง ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เฮงครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาเห็นรถอยู่คันหนึ่ง เรียกว่า interior design ค่อนข้างประทับใจทีเดียว ก็เลยมาเจอกับพี่เฮง พี่เฮงครับสอบถามนิดนึง
ครับ
ก่อนที่จะ มีรถ camper เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไงครับ
ก็คือผมไปเห็นรถคนอื่นเขาเขาทำอย่างนี้แล้วก็ผมก็เลยเลียนแบบเขาทำตามเข้ามาแล้วก็ค่อยปะติดปะต่อเก็บทีละเล็กทีละน้อยมาเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่ชอบแต่งรถอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
อ่าก็เลยคิดว่าลองทำดู ซื้อสั่งมาทีละอย่างขึ้นมาแล้วก็ลองใส่ผิดใส่ถูกมาตลอด
ครับ
อ่าแล้วก็ทดลองมาเรื่อยๆจนถึง มาถึงวันนี้ก็ยังยังไม่หยุดในเรื่องแต่งรถอ่ายังทำไม่หยุดครับ
อืม ก็คือในส่วนของเตียงในส่วนของอะไรนี่
ครับ
ก็ มีคนช่วยทำ
อ๋อ ผมเป็นคนออกแบบแล้วก็ไปจ้างเขา
อ
อ่าไปืจ้างเขา
ม จ้างเขาให้ทำ
ใช่ครับแล้วผมก็ไปติดตั้ง
แล้วที่แล้วแนวคิดในการ interior ตกแต่งภายในนี่ค่อนข้างมุ้งมิ้งเลยนะน่ารักทีเดียวยังไงครับเราเราคิดยังไง
พอดีไปเห็นไปเห็นของคนอื่นเขาสวย
อืมอืม
คนละนิดคนละหน่อยผมเอามาเติมเอาแล้วผมคิดเองอ่าแล้วผมก็เลยไปสร้างไปซื้อขึ้นมาเอง
ครับ อืม
อ่าแล้วผมก็เลยแบบทำไปเรื่อยๆดูยังไงให้มันดูสวยงามแล้วมันสะดวกในการใช้งาน ผมเน้นใช้งานครับ
เรียกว่าเห็นอะไรสวยก็ซื้อมา
ครับผม
ประโยชน์ใช้งานใช้สอยต้องมี
ใช่ครับต้องใช้งานได้ทุกอย่างครับ
โอเคเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรถคันนี้กันเลยครับ
เน้นใช้งาน สำหรับรถของผมเป็นรถโตโยต้าหัวจรวดอ่า
อืม เอ๊ะที่เป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ออโต้ครับ
เกียร์ manual ครับ
อ๋อเครื่องยนต์เท่าไหร่ครับเนี่ย
เครื่องยนต์ สามพัน ห้าแอล
โอ้สบายมากเลยเอ๊ะผมเห็นข้างบนนี่มีตะแกรงมีที่เก็บของด้วยเหรอครับ
อันนี้ผมเอาไว้โซลาร์เซลล์แล้วก็เอาไว้ฉุกเฉินเวลาไฟอะไรพวกนี้ระบบใช้ไฟติดตั้งเอง
อ๋อ เวลาเข้าไปในป่าหรือต้องการใช้ไฟเราก็สามารถจะมาใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม
และในส่วนที่ผมเห็นนี่แหละครับ ตัวนี้
อันนี้มันเป็น snorkel มันใส่แล้วมันสวยด้วย
อ๋อมันเป็น
อ่าแล้วผมก็เอาไว้เดินสายไฟข้างในด้วย
อ๋อ
อ่า
แล้วนี่แหละครับเป็นงาน ดี ไอ วาย เปล่า
ดี ไอ วาย ครับผมอ่า
อันนี้เป็นตัวอะไรครับ
เป็นตัวสำหรับไว้ระบายอากาศเวลาทำกับข้าวหรือว่าต้มอะไรประเภทนั้นแต่ไม่ไม่ผัดเราจะใช้แค่ต้มแล้วไว้เอาเวลานอนด้วย
แสดงว่าข้างในนี่มีมุ้งกันแมลงด้วย
ระบายอากาศ อามีครับ
อ๋ออย่างนี้ลมก็ผ่านผ่านได้
ผ่านได้ครับ
อ๋อ มาในส่วนข้างนี่แหละครับ
ตรงไหนครับ
ข้างบนนี่ก็จะเป็น
อ๋อไอตัวนี้เอาไว้จริงๆแล้วมันเป็นตัวสำหรับไว้รถติดลมแต่ว่าเราจะใช้เน้นเรื่องเกี่ยวกับการนอนพื้นที่ไม่เท่ากัน
ในส่วนของ อ๋อใช้ได้สองสองอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับเอาไว้หนุนล้อ
ใช่ แล้วก็ยังมีบันไดสำหรับขึ้นไป take view ข้างบนได้
เอาไว้ขึ้นไป ข้างบน ครับผมเอาไว้กินกาแฟนั่งอยู่ข้างบน
และ ที่ผมเห็นนี่แหละครับคืออะไรครับ
ถังน้ำมันครับผมนี่ถังน้ำมันสำรองห้าลิตรครับผม
อ๋อเป็นถังน้ำมัน ห้าลิตร
ครับ
ตัวนี้เป็นเบนซินหรือดีเซลครับ
เอาเป็นดีเซลครับผม
อ๋อ อย่างน้อยห้าลิตรก็ได้ต่อชีวิตได้เนาะ
ครับผม
อ่า โอเค เดี๋ยวเราชมด้านหลังกันนิดนึง
ครับผม
อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเป็น
ครับ
อ่ะ โอ้ มาสำคัญแล้วในจุดนี้
อ๋อตัวนี้เอาไว้ทำกับข้าวเอาไว้ต้มกาแฟเอาไว้เวลาเราเรากลางคืนเราจะทำอะไรมันยังง่ายหน่อยตรงนี้
เช้าเช้ากลางคืนก็ได้
อ่า
เช้าก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับครับผมครับผม
เอ๊ะรถคันนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างตกแต่ง
อ่า
สวยงามมากเลย ดีไซน์ได้สมบูรณ์มากเลย อันนี้เริ่มตั้งแต่ในส่วนแรกนี่นะครับ
ครับ อ๋ออันนี้น้ำผมใช้น้ำเป็นถังธรรมดาอยู่ข้างใน
อ๋อ
อ่านี่ฮะ
เออ ง่ายๆเลยใช้แบบ
อ่าแล้วปั๊มน้ำก็อยู่ตรงนี้
ดี ไอ วาย ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยอ่าปั๊มน้ำ
ใช่ครับ ปั๊มน้ำตัวละร้อยกว่าบาท
ใช่ใช่ไว้ใช้งาน
ครับผมเปิดใช้งานได้เลยของจริงครับอันนี้
อ่า
น้ำไม่ไหล <laughs> น้ำหมด
โอเค มาในส่วนของการตกแต่ง decorate นี่รู้สึกว่ามีการดีไซน์ค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะครับ มีตะเกียง มี
อ๋อก็คือซื้อเรื่อยๆเห็นเขาใช้กันก็เลยแบบว่าเอามาแต่งเติมไปเรื่อยๆอ่า
ลูกเล่น อ๋อ แล้วที่เราเห็นนี่ใช้จริงหรือเปล่าครับเนี่ยมีช้อนส้อมอะไรต่างๆเนี่ยวางไว้
อ๋อใช้จริงครับ ใช้จริงครับผมใช้จริงครับ
อ๋อ นี่มี ลำโพงบลูทูธด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วในส่วนของข้างล่างอะไรเนี่ยครับ
จะเป็นถังน้ำสำรองเอาไว้เก็บน้ำเอาไว้เวลาเราจะเอาไว้ทำกับข้าวหรือว่าทำอะไรแบบนี้
อื ม และในส่วนของที่นอนล่ะครับ
ที่นอนนี่มันเป็นเอ่อเป็นเหมือนกับรถของคนอื่นที่เขาทำกันแล้วผมก็ทำตามเข้ามาอีกทีนึงอ่าเป็นโครงเหล็กธรรมดานี่นะฮะ ตัวนี้เป็นโครงสร้างเหล็กที่ทำขึ้นมาสำหรับเอาไว้นอน ความยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าสูงอยู่ที่สามสิบเซนครับผม
อ๋อ เรียกว่าสบายเลยนะครับเนี่ย
สูงสามสิบเซนเพื่อกันเอาไว้ว่าเวลาเรานอนจะได้แล้วก็นั่งจะได้ไม่ติดข้างบนเพดานด้วย
สำหรับระบบไฟของรถคันนี้ล่ะครับ
อ๋อเป็นแบตเตอรี่อ่า deep cycle แบตเจล แล้วก็ใช้ control charger ตัวธรรมดาตัวถูกๆเลย
อืม
ราคาถูก
อืม
แล้วก็ตรงลงมาเสร็จแล้วก็ผ่านตัวนี้ตัวเดียวถ้า เพื่อให้มันกันไฟย้อนเท่านั้นเอง นอกนั้นก็จะเป็นสวิตช์ธรรมดาเลยครับแบบ
อืม
manual เลยเปิดปิดธรรมดาเลยไม่มีอะไร
อ่า ก็มีปิด
อ่า
เอ่อ สิบสอง โวลต์กับ
ใช่ครับ
สองร้อยยี่สิบ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีสองอย่างครับสองร้อยยี่สิบก็จะอยู่ด้านล่างนี้ต่อตรงเลยง่ายๆครับ
อ๋อ
อ่าทำแบบง่ายๆ
อ๋อ ก็จะมีในส่วนของอินเวอร์เตอร์เนาะ
ครับผม
อืม โอเค
แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ
โอเคครับ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนท้ายรถกันนะครับ
อ๋อ ตรงนี้ไว้
เอาไว้วางบางบางทีกินกาแฟตอนเช้าอะไรพวกนี้แล้วก็เอาไว้ปิดด้วยเอาไว้ปิดในตัวมัน
ครับ อ๋อ ข้างในก็จะเป็นบันได
เป็นบันไดใช่ครับ
นี่ก็คือความยาวเท่ากับ
สอง
ลึกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ ในในส่วนด้านซ้ายเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไร
อ๋ออันนี้จะมีเก็บน้ำเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดเลยอยู่ใต้ล่างทั้งหมดเลยเยอะเต็มเลยครับข้างล่างเนี่ยจะเยอะหน่อยครับผม
อ๋อ นี่ก็มีน้ำสำรอง
ครับ ครับผม น้ำจะมีอยู่ร้อยกว่าลิตร
การตกแต่งภายในนี่ เดินเส้นด้วย แอล อี ดี เลยครับ
ใช่ครับครับผมใช้ห้าโวลต์หมดเลย
อ๋อ
พวกนี้ใช้ห้าโวลต์เพราะว่าต้องการให้ประหยัดไฟแต่ถ้าเกิดเราใช้สิบสองโวลต์นี่คือมันจะกินกระแสเยอะไปหน่อย
อืม อืม
อ่ามันมันมันจะร้อนด้วยเรื่องเรื่องคือร้อน
อืม ผมได้เห็นรถของพี่แล้ว สวยมากทีเดียวนะ แล้วก็มี interior design ที่ค่อนข้างเก๋ไก๋มากเลย
ครับ
สามารถเก็บของอะไรได้ทุกอย่างเลย และใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ ด้วย
ครับ
ตอนนั้นทำในส่วนของที่นอนนี่ไปประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อไอ้ตัวนี้ทำไปอยู่ที่ประมาณ แปดพัน อ่าเบาะนี่อยู่ที่ประมาณ สี่พัน แล้วก็โครงสร้างเหล็กอยู่ที่ประมาณ สี่พัน แปดพัน อ่าประมาณแปดพัน
อ๋อก็ ก็เรียกว่าหมื่นกว่าบาทเองไม่ถึงสองหมื่นนะครับโอ้ครับ
นะครับไม่ถึงครับไม่ถึง
ทีนี้ผมอยากให้พี่เนี่ยได้เชิญชวนเพื่อนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ว่าออกมา camping กันอย่างไรครับ
ก็คือ อยากให้ทุกคนออกมาแบบนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในที่ทำงานหรือว่าที่อะไรแบบนี้เราไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้บางครั้งเราออกมาเจอข้างนอกเจอคนที่เราคิดไม่ถึงที่เรารู้จักเขาหรือไม่รู้จักเขาก็ช่าง
อืม
อ่าเขาจะเห็นเราในสไตล์นี้เขาจะคิดว่าเรานี่เป็นคนที่แบบว่าติดดิน
อืม
อ่ามันไปได้หมดทุกรูปแบบเลย
อืม
อ่าแล้วก็ทำให้คนรู้จักเยอะมากขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็แนะแนวทางกันไปเรื่อยๆบางทีเขาก็ช่วยเหลือเรานั่นคือข้อดีซึ่งไม่ใช่เหมือนกับการท่องเที่ยวเหมือนสมัยก่อนไม่เหมือนกันคนละรูปแบบกัน
อืมมันเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มันได้มิตรภาพด้วยมีได้เพื่อนข้างๆ
ครับ
เราอยู่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับคนข้างบ้าน
ครับ
แต่มาอยู่นี่ไม่รู้จักกันก็สวัสดีกันรู้จักกันง่ายเลย
ครับผม ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เฮงมากเลยได้พา
ครับ
มาชมรถเก๋ไก๋เลยสวยงามด้วย
ครับผม ครับผม
ใช้ประโยชน์ได้จริงด้วย
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวเราสองคนช่วยกันตอบเนาะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
ขอบคุณมากครับพี่เองครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ